นะครับก็คอมเมนต์กันต่อนะครับ งานวิจัยแว่นตาพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อนะครับ แว่นตากรองแสง โอเค ได้อยู่ โอเคบทที่1ก็ ถือว่าแก้แล้วที่เท่าที่อาจารย์มองแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูบทที่2นะครับ บทที่2แนวคิดที่ทฤษฎีการตัดสินใจแว่นตากรองแสงงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็แนวคิดพฤติกรรมผู้บริโภคโอเคมาละ 6W1H ได้ละนะครับ เข้าช่วงละ แนวคิดและทฤษฎี ส่วนแบ่งตลาดและการเลือกตลาดเป้าหมาย ทฤษฎีส่วนผสมการตลาดนะครับ ไพเพจโปรโมชั่น ทฤษฎีแนวคิดเกี่ยวกับตัดสินใจ นะครับ อันนี้ก็รวมๆไว้ในส่วนของตัวพฤติกรรมนะครับ จริงๆในส่วนของตัวทฤษฎีส่วนผสมการตลาดของนักศึกษาตัดไปก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้เราใช้ของพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วนะครับ แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งส่วนตลาดและการเลือกตลาดเป้าหมายเนี่ย ก็คงไม่ต้องใช้นะครับ แต่ว่าเราจะมาใช้ในเรื่องของไอ้ตัวนี้นะครับมันต่อเนื่องกันไหมดูซิ โอเคนะครับก็แนวคิดเรื่องกลยุทธ์ของผลิตภัณฑ์ตรงพวกนี้นักศึกษาสามารถตัดออกได้นะครับแต่ถ้าไม่ตัดไว้ก็ใส่ไว้ก็ไม่เป็นไร นะครับตัดไปมันก็จะสวยหน่อย นะครับอันนี้ เพื่อนๆที่ทำเกี่ยวกับการตลาดเนี่ยสามารถใช้ตรงนี้ไปได้นะของเพื่อนเนี่ยที่อ้างอิงมานะครับ แต่จริงๆในการอ้างอิงมาในของตัวทฤษฎีเนี่ยก็ควรจะมี เขาเรียกว่า มีอ้างอิงมาแต่อาจารย์ยังไม่เห็นเลยว่าไอ้ทฤษฎีและเป้าหมายตัวเนี้ยมันอ้างอิงมาจากไหนนะครับ ก็ในเรื่องของตัวอ้างอิงไม่มีเนี่ยก็การหน้าวิจัยเนี่ยมันก็ จะลดทอนลงไปนะครับ อันนี้เราพูดถึงการตัดสินใจซื้อกระบวนการตัดสินใจซื้อนะครับ ความสำคัญในการตัดสินใจซื้อโอเคนะครับ อันนี้ก็จะในเรื่องของการระบุปัญหาการระบุข้อสงสัยปัจจัยการพัฒนาการเลือก วิเคราะห์ทางเลือกนะครับทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับการสร้าง แบบผลทฤษฎีการประจบการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนิดหนึ่งว่าไอใน5ปัจจัยของนักศึกษามีไหม นะ นักศึกษาไปหาเพิ่มมาหน่อยนะครับในเรื่องของนี่กระบวนการตัดสินใจขั้นที่1การระบุปัญหา การระบุข้อจำกัดการพัฒนาทางเลือกการวิเคราะห์ทางเลือกการเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ แนวคิดทฤษฎีนะครับ การจัดการทางเลือกวัตถุประสงค์ที่มาราชาการแยกระบุปัญหา ปัญหาในการตัดสินใจนะครับ อันนี้ยังขาดข้อมูลที่ในเรื่องของการตัดสินใจซึ่งมาเป็น5ส่วนนะ นักศึกษาไปหาเพิ่มมานะครับ หาเพิ่มมาในเรื่องของกระบวนการตัดสินใจเพิ่มมานะครับทฤษฎีเพิ่มเติม เอา ทฤษฎีนะครับทฤษฎีเพิ่มเติมว่า เราต้องใช้นะครับทฤษฎีที่เรามาอยู่ในเล่มวิจัยเนี่ยเราต้องมีกันในเรื่องของการตัดสินใจซื้อ การตัดสินใจซื้อ นะครับก็อย่างที่บอกว่า ทฤษฎีตรงนี้มันก็จะมี5ข้อที่นักศึกษาเนี่ย หาเข้ามานะครับหาเข้ามา หรือเราจะใช้ระบุในงานวิจัยมันก็ได้นะครับแต่ว่าตัวเนื้อหาหรือตัวอะไรมันก็จะต่างกันนะครับ อย่างที่บอกก็คือการรับรู้ปัญหานะครับตรงนี้ไม่มีนะครับที่มาการรับรู้ นะครับ การค้นคว้า การประเมินทางเลือก นะครับการตัดสินใจ อาจารย์จะวัดหน่อยนะเนี่ยแล้วก็พฤติกรรมหลังการซื้อ นะครับตามข้อตรงนี้ของนักศึกษาเนี่ยที่อาจารย์อ่านในงานวิจัยนี้ยังไม่มีนะครับอาจารย์ให้เพิ่มนะ อันนี้อาจารย์ก็จะลบไปนะครับ นะครับในเรื่องตรงนี้นักศึกษาก็เป็นในเรื่องของการข้อมูลที่จะต้องไปหาเพิ่มเติมมาให้อาจารย์นะครับ ตรงนี้นะครับแต่ในส่วนของตัวเนี่ยไม่มีปัญหาได้อยู่นะครับ แว่นตาใช้ได้นะครับงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ด้านอายุนี่ตัดทิ้งไปไม่เอา จริงปีพวกนี้เก่านะหาปีที่มันใหม่หน่อยก็ดีนะครับปี56 58คือไอ้ตัวด้านต่างๆเนี่ยอาจารย์ไม่แน่ใจว่านักศึกษาเอามาใส่เกี่ยวกับงานวิจัยด้านอายุอะไรพวกนี้ไม่ต้องเอาหมดนะเนี่ย ด้านอายุเนี่ยก็คือมันอาจจะ ขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกันนะครับปัจจัยที่อิทธิพล อุตสาหกรรมบริการ5นะครับเพศที่แตกต่างกันด้านเพศอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องมันไม่เกี่ยวกับแว่นตาเลยนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับแว่นตาเลย นะครับน่าจะไปหาใหม่นะเพราะว่าเราไปก๊อปปี้รายได้ต่อเดือนนะครับอันนี้คือไม่เกี่ยว นะครับ ด้านอาชีพไม่มีนะครับอยากให้นักศึกษาไปหาเกี่ยวกันในเรื่องของตัวสินค้านะครับอันนี้มันเป็นการในเขาเรียกว่าอะไรนะใช้เกี่ยวกับพวกโรงแรมความพึงพอใจนะครับของบริการอุตสาหกรรมบริการเนี่ย น่าจะต้องเปลี่ยน ไอ้ตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่งานวิจัยนะครับ กิติสิริกระบวนการหรือโปรเซสหมายถึงขั้นตอนการใช้บริการในตัวนี้นะครับ มันเป็นความหมายหรือนิยามตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ เรื่อง อย่างเงี้ยใช้ได้แล้วพฤติกรรมในการซื้อแว่นตาเนี่ยใช้ได้อันที่1นะครับอาจารย์ก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่า มันลบไม่ได้นะครับ อันนี้อันที่2ได้นะครับพฤติกรรม อันที่3พฤติกรรมซื้อแว่นตาได้นะครับอันนี้เท่ากับเหลือก็เป็น เขาเรียกอะไรนะครับก็มีแค่งานวิจัยแค่3อันนะครับไปหาเพิ่มมานะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจ นะครับ ตัวแปรนะครับโอเค อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ในส่วนของบทที่2นะครับ แล้วบทที่3เดี๋ยวอาจารย์ก็จะแก้คะแนนปรับไปให้นะครับอย่าลืมตามแก้มาให้ที่อาจารย์ระบุไว้นะครับ ประชากรโอเค อันนี้ใช้ได้ อันที่2เนี่ยมันไม่ได้นะ <laughs> อันที่2เนี่ยมันไปเกี่ยวกับปัจจัยเราเปลี่ยนเป็นเรื่องพฤติกรรมแล้วเนาะอันนี้เปลี่ยนไป นะครับเป็นพฤติกรรม นะครับ ก็5นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ5จังหวัดน้อยที่สุดปานกลางเนี่ยนักศึกษาน่าจะ ก็สามารถทำได้แต่ว่าก็แยกเป็นรายด้านนะครับ ลองไปดูที่ดูดีๆทีนึงนะครับอันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าตรงนี้ต้องเป็นเกี่ยวในเรื่องของตัวอะไรครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร พฤติกรรม ครับ ในการซื้อนะครับครับซื้อของหรือบริการ พฤติกรรมของผู้บริโภค ที่จะแบบว่าในเรื่องของเป็นพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ แว่นตานะครับ มัลติโค้ดนะครับเห็นไหมครับพฤติกรรมใน ของผู้บริโภคในของการซื้อแว่นตามัลติโค้ดนะครับหรือพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ ในสมุทรปราการอันนี้ก็คือในเรื่องของการตัดสินใจซื้อ นะครับ แว่นตามัลติโค้ดนะครับ อันนี้ก็มี25ข้อก็ไม่ผิดอันนี้ก็ต้องแก้นะครับเป็นพฤติกรรม นะ5ข้อ อันนี้ทำถูกนะครับแต่ว่า เขาเรียกอะไรปัจจัยส่วนผสมการตลาด <laughs> อันนี้ต้องแก้นะเป็นพฤติกรรมนะครับเป็นพฤติกรรมกับการตัดสินใจซื้อการตัดสินใจซื้อได้อยู่แล้ว ก็เป็นในเรื่องของตัวนี้เปลี่ยนเป็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภค นะครับอันนี้ก็คือต้องแก้ไปนะครับอันนี้ ตามชื่อหัวเรื่อง นะ แก้ไปนะครับ แก้ไปตามชื่อเรื่องนะครับ ต่อไปขั้นมือในขั้นตอนในแก้เครื่องมือความวิจัยโอเคอันนี้ก็ต้องแก้เหมือนกันนะครับเป็นปัจจัย ที่ส่งผลเนี่ยอันนี้ของอันนี้งามวงวานมาเลยอ่ะโอเคทีมเดียวกัน ไม่เป็นไรอันนี้ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นในเรื่องของตัวอะไรครับ พฤติกรรม ของผู้บริโภค ที่ส่งผลต่อ การตัดสินใจซื้อแว่นตา นะครับ โอเคนะอาจารย์ก็ตามชื่อวิจัยนะอันนี้อาจารย์ก็ลบไปนะครับ แก้ไขผู้เชี่ยวชาญนำเสนออาจารย์ที่ปรึกษานี้ได้ไทยเอา30 คน การตรวจถวนเฉลี่ยนะครับอันนี้ก็อาจารย์3ท่าน ไออาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยนักศึกษาไปทาบทามไว้ก่อนเลยนะ <laughs> เขาจะว่างทำให้หรือเปล่านะครับอย่าลืมไปทาบทามไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวสถิติในการใช้ข้อมูลนะครับการรวบรวมข้อมูล นะครับ โดยหลักๆตัวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะ ผู้วิจัยใช้แบบสอบถามกี่คนเราก็ไปดูอันนี้ไม่ใช่300คนละ แล้วก็ความร่วมมือในประชาชนในจังหวัดนนทบุรีของนักศึกษาก็ไม่ใช่นะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของอะไรครับ ร่วมมือของประชาชนนะครับในจังหวัดอะไรสมุทรปราการเพราะนักศึกษาทำสมุทรปราการนะครับ สมุทรปราการ ที่มีกำลังซื้อก็ได้ที่มีกำลังซื้อแว่นตานักศึกษาก็ว่าไปนะครับ ในการรวบรวมข้อมูลนะครับ เมื่อกลุ่มวิจัยตรวจสอบแล้วนะครับข้อมูล ครบถ้วนนะโอเคนี้ได้ นักศึกษาก็เปลี่ยนตรงนี้นะเพราะอาจารย์ต้องลบตลอดนะครับเพราะว่าถ้าไอ้คอมเมนต์ในเรื่องเนี้ยมันไม่ได้สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ก็โอเคได้อยู่ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าอาจารย์ก็คอมเมนต์ไปหมดแล้วนะในส่วนของแว่นตาที่ว่าจะต้องเพิ่มนะครับ ส่วนในตัวคะแนนเนี่ยอาจารย์ก็จะปรับไปให้นะครับ ก็แก้อยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ แต่แก้มาใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ นะครับก็ปรับคะแนนไปให้นะครับอัปเดตไป